สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะเป็นการดูดวงความรักค่ะ เป็นปักษ์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเนาะ เร็วมากเลยแป๊บหนึ่งเราก็มาถึงสิ้นปีแล้ว ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูก่อนแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุข รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะ โดยเฉพาะใครที่เข้ามาดูเนี่ยมีปัญหาในเรื่องความรักก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใครโสดก็ขอให้เจอคู่นะ ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้พัฒนาลงเอยกัน ใครความสัมพันธ์ชัดเจนก็ขอให้รักกันดีนะคะ อ่ะ มีความสุขมากๆ คลิปนี้เนี่ย เปิ้ลทำให้คนธาตุลมก่อนเนอะ เพราะว่าเป็นคนที่เข้ามาดูเยอะสุดสำหรับรอบที่แล้วเหมือนเดิมนะ คนธาตุลมได้แก่ราศีมิถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะ อย่างที่บอกว่าปักสุดท้ายของปีนะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยเนอะ เช็คดูก่อนค่ะว่าราศีของคุณหรือวันเกิดของคุณนะอยู่ในราศีแบบที่คุณทราบหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ตรงกันก็ได้ ถ้าเกิดคุณเช็คแล้วมันไม่ตรง คุณอาจจะทราบแบบไทยมาเนอะ อ่ะ ใต้คลิปนะคะ จะมีระบุวันที่ไว้ให้ค่ะ แบบคร่าวๆเพื่อให้คุณดูง่ายๆ ส่วนใครอยากจะแบบเช็คจริงจัง แบบว่าดูตามลัคนาหรือว่าดาวที่จริงๆเลย ก็อาจจะจำเป็นจะต้องเอ่อมีเวลาเกิดเนอะ สามารถตามลิงก์ไปหาได้นะ ก็จะเป็นการหาที่แบบแม่นยำมากกว่านะคะ อ่ะ เริ่มต้นเลย คลิปของเราแบ่งความรักเป็นสามสถานะ คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุย มีคู่กรณีแต่ไม่แน่ใจว่าสถานะของเราคืออะไร แล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วได้ เริ่มต้นเหมือนทุกครั้งค่ะ เปิ้ลจะใช้ไพ่ยานโลกสมบูรณ์มาดู energy โดยรวมของคนธาตุลมก่อนเนอะ ว่าในช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยของปีเนี่ย เอ่อ พลังงานความรักของคุณไม่ว่าจะสถานะไหนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาว่าอำนาจบารมีค่ะ คุณอาจจะไปเจอคนที่แบบเขาดูมีอำนาจบารมีก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องการงานก็ได้นะ เออ มันดูว่าเหมือนเราอาจจะเหมือนมุ่งเน้นไปในเรื่องของการก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานมากสักกว่าความรักหรือเปล่า อ่า เรามาดูกันว่าไพ่ใบนี้จะไปลิงก์กับคุณในแต่ละสถานะยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่คนโสดแถวแรกก่อนเลยนะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ High Priestess นะ Death ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ แปด เหรียญค่ะ สี่ เหรียญ และใต้สำรับเป็น สิบ ถ้วย ก็ต้องบอกนะคะว่าคุณมีความสุขดีนะ ใต้สำรับเป็น สิบ ถ้วย คุณแบบ มีความแบบแฮปปี้ดีกับการอยู่กับครอบครัวอะถ้าคุณโสดสนิทมากๆเลยนะ คุณก็เหมือนแบบอบอุ่นดีชีวิตก็ไม่ได้ขาดอะไร ก็ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึกแบบว่า เรียกร้องหรือเพลียหาอะไร คุณก็อยู่กับครอบครัวเหมือนเติมเต็มได้ด้วยตัวคุณเองเนอะแล้วเอาเวลาไปโฟกัสที่งานจริงๆเนี่ย เพราะว่าคุณไปตามหาอำนาจบารมี หรือว่าคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้อะไรแบบนี้เนอะมีไพ่เหรียญเยอะมากเลยเปิ้ลคิดว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องการงานทำงานหาเงินอาจจะเป็นเหมือนแบบเออกำลังจะสิ้นปีแล้วต้องรีบทำงานให้มันจบๆจะได้ไปเที่ยวปีใหม่อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะอืมอันนี้สำหรับคนที่โสดมากๆนะเปิ้ลคิดว่าโอเค คุณ happy ดีกับการอยู่กับครอบครัว แต่ถามว่ามีเหงาไหมมันมี High Priestess ค่ะ ซึ่งเป็นไพ่ของอารมณ์ความรู้สึกเนอะ เดือนอ่ะครึ่งเดือนนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายนะ อาจจะอารมณ์แปรปรวนง่าย อาจจะแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบนอยๆเหงาๆแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เหมือนอารมณ์ขึ้นลงง่าย เหมือนแบบผู้หญิงเป็นแบบเขาเรียกนะ เหมือนแบบเป็นช่วงที่วันนั้นของเดือน หรือว่าแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันเป็นขาวกับดำเห็นไหมเป็นอารมณ์แบบผู้หญิงแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบไม่แน่ใจ คุณเป็นผู้ชายคุณก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้แบบผู้หญิงได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดคุณมีเขาเรียกอะไร ถ้าคุณไม่ได้โสดสนิทขนาดนั้นเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดเคยใครเคยผ่านความสัมพันธ์มานะ มันมีทั้ง High Priestess และ Death นะเปิ้ลคิดว่าคุณยังวนเวียนอยู่กับ energy เดิมๆบางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา คุณยังเหมือนแบบยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ ยังรอคอย ยังคาดหวัง ยังหวงแหน ยังอยากไปต่อ ยังมีความมั่นคงสูง ใต้สำรับที่เป็นสิบถ้วยมันหมายถึงเราอาจจะเป็นคู่เป็นแฟน มีความมั่นคงของคนคนนั้นมากก็ได้ ทำให้พอมันเหมือนแบบมีการเลิกรา หรือว่าจบความสัมพันธ์กันไป คุณก็ยังมี energy วนๆถึงคนคนนั้นอยู่ อาจจะเพิ่งเลิก หรือว่าเลิกเลิกไปนานแล้วก็ได้นะ แต่พอมันใกล้ปีใหม่เนอะเราก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศตอนเขาดาวด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามที่มันจะแบบกลับมาหลอนคุณให้คุณรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ถ้าเราไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับไปหาคนเก่า มันหมายความว่าคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังเจ็บปวดกับมัน จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พร้อมจะมีคนอื่นนึกออกปะคุณรู้สึกว่าโอเคงั้นฉันอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ฉันดูแลครอบครัวของฉัน บางคนแบบว่ามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ดูแลครอบครัวของเราทำงานหาเงินไปแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักแล้วเพราะกลัว แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณนะเปิดใจนะด้วยความว่าคุณมีเสน่ห์ High Priestess เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์นะ คือนอกจากว่าคุณจะทำงานแล้วมันมีความมั่นคงในเรื่องการงานในช่วงเนี้ย คุณมีเสน่ห์ด้วย คุณจะดึงดูดคนเก่าๆกลับมาก็ได้นะ มีโอกาสเหมือนกันที่คนเก่าจะวนกลับมาพูดคุยกับคุณ แต่การพูดคุยต้องบอกว่ามันอาจจะมาแบบ Happy New Year อะไรแบบนี้นึกออกปะคือไม่ได้แบบไม่ มันเป็นการเชิงพูดคุยแบบเชิงธุระปะปัง หรือว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องแบบกลับมาสานสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ มีการนะที่วนกลับมาพูดคุยกันได้นะ แต่ในเชิงอาจจะต้องติดต่อกันเรื่องการงาน หรืออย่างที่บอกอะมา Happy New Year Happy Christmas อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ Merry Christmas อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันเนาะ และอาจจะทำให้การกลับมาพูดคุยของเขาหรือการที่ได้เจอกันของเรา มันทำให้เราเหมือนแบบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วก็ยังหลอนติดกับเรื่องราวแบบเดิมก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาคนเก่าเลยนะ เปิ้ลบอกนะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจ แต่ขอให้คุณเปิดใจค่ะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์อย่างที่บอก High Priestess จะดึงดูดคนแบบ เข้ามาหาคุณนะ ซึ่งเข้ามาถามว่าคุณคุยได้ไหม เปิ้ลคิดว่าไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เหรียญค่ะ แปลว่ามันมีโอกาสที่ดีนะ เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของให้คุณเปิดรับโอกาสนั้น อืม นะแล้วมันจะสามารถพัฒนาได้ ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ มันมีแนวโน้มที่จะมีการกลับมานะ สามารถสานสัมพันธ์ได้ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบ ใครไม่โฟกัสความรักเลยคุณพักไปก่อนได้ค่ะ คุณเอาเวลาไปทำงานหาเงินก่อนได้ ส่วนใครเอออยากจะมีคู่มีแฟนละ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศนะ มี charisma เลยแหละ มีความแบบ High Priestess อะมีความแบบเซ็กซี่ดึงดูดอะไรแบบเนี้ย มันมีโอกาสที่จะมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาได้ ขอให้คุณค่อยเป็นค่อยไปพิจารณาโอกาสที่เข้ามาก็แล้วกันเนาะ แล้วก็มันมีโอกาสที่พัฒนาได้ แต่ในช่วง สิบห้า วันนี้นะ ครึ่งเดือนหลังธันวา ถ้ามีคนเข้ามาคุยอ่ะเปิ้ลคิดว่ามันยังเป็นการเรียนรู้ทำความรู้จักยังไม่ถึงขั้นพัฒนาอะไรได้นะ คุณอาจจะยังแบบรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าใช่ไหม หรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดูแบบนี้มีความแบบไม่แน่ใจ sense ของคุณอ่ะจะบอกนะ High Priestess เป็นไพ่ sense ด้วย คือคุณอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่แบบเนี้ย ให้ดูดีๆเปิ้ลคิดว่า sense ของคุณอ่ะจะดีในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเรามาดู Romance Angel ให้กับคนโสดบ้างค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมา Romantic Feeling แล้วก็ Wedding ค่ะ เออ หลายๆคนอาจจะผ่านการแบบเลิกรามาจากแบบเป็นคู่ครองอย่างที่บอกนะ ออกมาเป็นม่งเป็นม่ายแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเหมือนแบบอยากจะอยู่กับแค่ครอบครัวของเรา ลูกของเรา พ่อแม่ของเราไม่อยากมีความรักแล้วแบบนี้ก็ได้ แต่ขอให้เปิดใจนะ เพราะว่ามันมีโอกาสค่ะว่าคุณจะไปเจอคนอื่นๆ หรือคนใหม่ที่เข้ามาได้ คุณอาจจะเจอจากงานแต่งงานก็ได้ ช่วงปลายปีแบบนี้คนก็จัดงานแต่งงานกันใช่ไหม ถ้าคุณไปร่วมงานแต่งงานก็มีโอกาสที่จะไปเจอใครสักคนหนึ่งจากในงานนั้นนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์แบบโรแมนติกด้วย อย่างที่บอกว่าคุณมีเสน่ห์เนาะ มี High Priestess เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะ มันจะเป็นบรรยากาศแบบว่ามุ้งมิ้งอะไรเงี้ย แต่เปิ้ลก็คิดว่าคุณจะมีความแบบชั่งใจแหละ คุณก็จะไม่ได้หลงระเริงไปกับความสวีทหวานของคนที่เข้ามา เพราะว่าอันที่หนึ่งเราอาจจะผ่านความเจ็บปวดมา แล้วก็เริ่มระแวง ถูกไหม ถ้าเป็นคนใหม่นะ ถ้าเป็นคนเก่าเราก็ระแวงอยู่ดี กับเราก็เหมือนไปโฟกัสที่ความการงานการเงินอะไรอย่างงี้มากกว่า อารมณ์ไม่ค่อยมีเห็นปะ ไม่ได้มีไพ่ถ้วยเท่าไหร่นะ คือคุณจะรู้สึกว่าต้องการไปอย่างช้าๆ อย่างมั่นคง อยากจะเจอคนที่แบบสามารถลงเอยแต่งงานได้ละ ไม่ใช่มาแบบเล่นๆ แล้วก็แบบมาๆไปๆแบบนี้คุณไม่ต้องการละ เพราะฉะนั้นคนเนี้ยที่เข้ามาคุณจะไม่ได้มีอารมณ์แบบว่าเหมือนหลงระเริงอ่ะ เออซึ่งดีนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ก็มีแนวโน้มค่ะว่าจากไพ่นะ ถ้าคุณโสดแล้วมาเปิดใจให้กับตัวเองนะ ไพ่ Death เป็นไพ่ Rebirth ค่ะ การการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนในช่วงนี้มีโอกาสค่ะ ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่ใช่ แต่ต้องช้าๆ อย่ารีบนะคะ คนโสด ต่อมา คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะ หรือว่าสถานะงงๆเนอะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ หนึ่ง ดาบ เจ็ด ดาบ The Lovers นะคะ ห้า ดาบ Temperance นะคะ แล้วก็ The Emperor ไพ่ Major Arcana สามใบ มีไพ่ดาบอีกสามใบ อืม สมเป็นคนธาตุลมมาก คุณจะมีความแบบ หวาดระแวง หรือว่าคุณอาจจะได้รู้ความจริงบางอย่างจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ คือบางคนคุยกันมานาน คุณรู้สึกว่าเออไม่ลงเอยแบบไม่ไม่ชัดเจนสักทีมันคืออะไร คุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่าง จากคนรอบตัวมาบอกคุณก็ได้นะว่าเออเขาคุยกับคนอื่นด้วยนะเขาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ฟังหูไว้หูนะ บอกแบบนี้อย่าเพิ่งไประแวงอะไรเยอะนะ คือช่วงเนี้ยเปิ้ลมองว่า The Lovers คือคุณก็มีเสน่ห์เหมือนกัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์ แต่ว่าการมีเสน่ห์นั้น มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ทำให้เราได้ลงเอยกับใครบางคนนะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ open ไปก่อน คุณสามารถคุยกับหลายคนได้ The Lovers หมายถึงตัวคุณด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงแค่คู่กรณี หมายความว่าตัวคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาคุย แล้วคุณก็อาจจะคุยหลายคน อาจจะเป็นออนไลน์หรือคุยจากการเดินทางพบปะผู้คน แบบนี้ได้หมดเลยนะ ซึ่งถามว่ามันพัฒนาหรือยังเพื่อจะบอกว่ายังไม่ได้พัฒนาหรอก คือบางทีเราก็คุยคุยกับหลายๆคนเพื่อดูว่าคนไหนคือคนที่ใช่ก็ได้นะ แต่เราอาจจะมียืนหนึ่งอยู่ในใจคนนึง รวมถึงคนที่เป็นคู่กรณีของเราเนี่ย เขาอาจจะคุยกับเราแบบเพิ่งเริ่มต้นอะเนาะ เพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยที่เขาคุยกับเราเนี่ย มันมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่า ไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ที่ยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นปกติของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะ ซึ่งแบบมันก็จะงงๆหน่อยอะความสัมพันธ์คุณก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้ชัดเจนอะไร แต่ว่าคุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างว่าความสัมพันธ์เนี่ยทำไมมันยังพัฒนาไม่ได้หรือเป็นเพราะอะไรอะติดขัดเพราะว่าไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานหรือเปล่า เพราะ Emperor คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาบ้างาน คนที่ให้ความสำคัญกับการงานมากกว่าความรักแบบนี้ก็ได้มันไม่ได้มองว่ามันจะต้องเป็นเชิงที่เขาแบบคุยกับคนอื่น หรือเขามีคู่มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ แต่หมายความว่าเขาอาจจะมองเราเป็นแค่แบบเออคุยแล้วแบบ happy ดีดาแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังสานสัมพันธ์มาก คือไปโฟกัสในเรื่องงานก่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่าการงานมั่นคงพร้อมแล้วอาจจะถึงค่อยๆสานสัมพันธ์ คืออย่าไปรีบอะเนาะ มันมีอะไรต้องจัดการเยอะก็ได้นะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถามว่ามันไปได้ไหม ไปได้ แต่ว่าอย่าหวาดระแวง มันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันจากความหวาดระแวงได้นะ อารมณ์แปรปรวนเป็นไปได้สูงมาก มันมี temperance คือมีอะไรหลายอย่างให้คุณคิดไง แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาหายไปหรือที่เขานิ่งๆ ที่เขาไม่พูด คือคิดเองเออเองแล้วหลอนเองแบบเนี้ยมีโอกาสสูงนะ เพราะว่า Emperor เป็นไพ่ของคนที่เอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าคนที่ไม่พูด มีอะไรก็เก็บ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ว่าคุณอยากได้ความชัดเจน แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ พอเราถามอะไรไปเขาก็ไม่ตอบ แล้วทำให้คุณเหมือนคิดเองเออเองแปรปรวนเอง แล้วก็ชวนทะเลาะหัวเสียได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นมีสตินะคะ ค่อยเป็นค่อยไป คือเปิ้ลมองว่าช่วงนี้เอาเวลาไปโฟกัสที่การงานค่ะ หรือว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนบ้างาน อาจจะเป็นช่วงปลายปีที่เขาต้องเคลียร์งานอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ ก็ให้เวลาเขาไปค่ะ อาจจะมีโอกาสแบบห่างเหินกันบ้าง เขาต้องเดินทางไปทำงานนู่นนี่เป็นชาวต่างชาติได้นะ เป็นออนไลน์ได้เหมือนกันอย่างที่บอก หรือว่าอาอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ต้องเดินทางทำงานนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบห่างเหินบ้าง คุยบ้างไกลบ้างแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ Romance Angel ขึ้นมาว่า playfulness แล้วก็ stay optimistic about your love life เนี่ย เห็นไหมไพ่สองใบขึ้นมาสอดคล้องกันนะว่าขอให้คุณเบาๆความสัมพันธ์อย่าไปนอยอย่าไปแบบระแวงอะไรเยอะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเท่าที่เปิ้ลดูคือมันยังเป็น the lovers เนอะคือยังเป็นอะไรที่แบบ ชอบแบบคนรักนะ มันมีความมุ้งมิ้งความชอบแบบไม่ใช่แค่เพื่อนแน่ๆ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็น first priority ของชีวิต เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานก่อนอย่างที่บอกเนอะ แต่ว่าขอให้เราแบบอย่าไปเหมือนแบบคาดหวังหรือว่าฉันจะต้องเป็นเบอร์หนึ่ง เธอต้องให้ฉันเป็น priority ของเธอนู่นนี่นั่น แล้วมันจะชวนทะเลาะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่พูดไม่อะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าเราก็จะหลอนระแวง แล้วก็ชวนทะเลาะแทนที่เวลาได้เจอกัน มันจะมีความสุข มันจะกลายเป็นความทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้มองบวกกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วก็ playfulness ทำตัวสนุกสนาน เวลาเจอกันก็ชวนทำในสิ่งที่มันสนุกสนานนะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนคุยนะ เป็นแนะนำเลยคือ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วทำให้มีความสุขสนุกสนาน เขาจะอยากมาเจอเรา แต่ถ้าเกิดว่าเจอปุ๊บแล้วก็ประชดประชันหัวเสียชวนทะเลาะนู่นนี่นั่น เขาก็รู้สึกไม่อยากมาเจอเราใช่ไหม เวลาที่เขาอาจจะมีค่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ที่เขาสบายใจไม่ต้องมาชวนทะเลาะกับคุณแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราอยากเจอเขา ถ้าเราอยากคุยกับเขา ถ้าเราอยากมีเวลาร่วมกัน ก็ทำเวลาที่เราอยู่ด้วยกันให้มันมีความสุขมากที่สุดนะคะ จะดี ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วได้หมด ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ High Priestess นะคะ Temperance นะ หนึ่งเหรียญ เก้าไม้ สิบดาบ แล้วก็ Death มีไพ่คล้ายๆกับทั้งคนโสดและคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะ เปิ้ลก็มองว่า Temperance มันมีอะไรต้องจัดการเยอะมาก แล้วก็อารมณ์แปรปรวนมาก เพราะฉะนั้นคนธาตุลมนะ ทุกสถานะเลยนะ ในช่วงเนี้ย ขอให้คุณระวัง ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ อาจจะเป็นเพราะว่ามีการงานวุ่นวายก็ได้นะ บางคนแบบว่า โอ้โห งานเข้าแบบเยอะไปหมดเลย แล้วแบบไม่มีเวลาจัดการ balance ชีวิตลำบาก หมายความว่าการงาน balance ความรัก คือบางทีการงานเยอะ คู่ก็หึงหวง คู่ก็แบบไม่แน่ใจ ไม่เข้าใจ ทำไมไม่มีเวลาให้ หรือว่าตัวเราเองอ่ะ ก็รู้สึกว่า เออ เราแบบ การงานเราโอเคละ เราอยากจะโฟกัสความรักคู่ไม่มีเวลาให้ในทางกลับกันแบบเนี้ยได้หมดเลยนะ มันก็เลยจะทำให้ชวนทะเลาะได้ หรือบางคนแบบว่าเหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงให้กับการงานมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเนอะ มันมีความคิดเยอะคิดมาก มันมีความเหนื่อยล้าในเรื่องการงานสูงแบบนี้ก็ได้เช่นกัน คนมีคู่อ่ะดูแล้วอาจจะเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงานนะ เพราะว่ามี Temperance คือการงานวุ่นวาย บางคนเพิ่งเริ่มงานใหม่อ่ะเพิ่งออกจากงานมาเริ่มต้นงานใหม่นู่นนี่นั่น ก็ยังมีอะไรต้อง balance มีอะไรต้องเคลียร์ มีอะไรต้องปรับสมดุลเยอะนะ แล้วก็มีความไม่ เป็นเขาเรียกนะ มีความกังวลไม่สบายใจในเรื่องการงานสูง อันนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ได้มีความไม่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เราก็จะรู้สึกว่าเออแบบเราเอาเวลาไปเหมือนกังวลในเรื่องการงานซะมากจนแบบว่าไม่ได้สนใจคู่ก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง จะทำให้คู่แบบน้อยอกน้อยใจได้นะ ในทาง vice versa ได้เหมือนกัน ส่วนใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะ แล้วก็ความสัมพันธ์อะทะเลาะคืนดีทะเลาะคืนดีจนเหนื่อยแบบนี้ก็ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าคุณอยากไปต่อไหมนะ มีไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ของการที่มันเหมือนแบบคบกันมานาน แต่ว่ามันจะต้องเริ่มอย่างช้าๆ เพราะว่าปัญหาเดิมๆของคุณอาจจะยังไม่ได้แก้ไข ถ้าเกิดว่าคุณไม่พูด High Priestess เป็นไพ่ของการเก็บอารมณ์ไว้เนอะแล้วเราไม่พูดนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่เป็นคนมีคู่นะ ปัญหาเนี่ยอย่าซุกไว้ใต้พรม เพราะว่าการที่คุณคิดว่าไม่พูดไม่อะไรเลยแล้วเนี่ย ไม่อยากชวนทะเลาะไง แต่ว่าเก็บไว้มันจะเหมือนแบบคล้ายๆภูเขาไฟจะระเบิดอะ คือคุณจะเก็บแล้วมันจะเก็บกดได้ไม่นาน สุดท้ายคุณก็จะรู้สึกแบบทรมานเจ็บปวดแล้วก็จะระเบิดลง โดยที่เขางงว่าคืออะไรอะไรแบบนี้ หรือว่าสุดท้ายคุณอัดอั้นมากๆ คุณเลือกที่จะเลิกไปเลย โดยที่แบบไม่เคลียร์ไม่อธิบายไม่ให้เขาได้แบบว่าแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่าเก็บไว้ใต้พรมค่ะ มีปัญหาให้แก้ไขพูดคุยกันนะ แล้วมันจะสามารถเริ่มต้นแก้ไขกันใหม่ได้ ถ้าคุณเก็บไว้มันจะเป็นสิบดาบเห็นปะ มันจะเป็นเหมือนอะไรที่ทุกข์ทรมาน แล้วสุดท้ายเราจะรู้สึกว่านับวันรอที่จะเลิกกันอะนึกออกปะ แทนที่มันจะมีความสุข อันนี้คนที่มีปัญหานะ ปัญหาของคุณคือปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าคู่ไหนจะเป็นปัญหาเรื่องอะไร แล้วคุณก็เก็บกดอันนั้นไว้อะนะ เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จำเป็นจะต้องพูดคุยเพื่อหาทางแก้ไขร่วมกันนะ แต่ว่าก็ดูจังหวะที่เหมาะสมแล้วกัน ไม่ใช่แบบมาทะเลาะกันตอนที่แบบอารมณ์ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยิ่งจะทำให้พังและทะเลาะกันไปใหญ่ นึกออกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอเคเราคิดดีละ เราทบทวนนู่นนี่นั่นละ แล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆ เราอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขึ้นปีใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ จะไม่ทุกข์ทรมานอีกแล้ว คุณสามารถทำได้ เพราะเปิ้ลก็มองว่าถ้าเกิดใครนะ สนใจในเรื่องแบบการงานมากกว่า คุณไปโฟกัสที่การงาน คุณก็จะถูกน้อยลง ใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันไม่ดี คุณอยากจะ move on มันเป็นความรักที่ toxic คุณมีอำนาจพอ คุณมีบารมีมากพอ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งอะ ที่คุณจะเหมือนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ได้ แล้วไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่น เพราะว่า High Priestess ก็เป็นไพ่มีเสน่ห์เหมือนกัน คือมีเสน่ห์ มีเซนส์ คุณจะรู้สึกเลยว่าช่วงเนี้ย อารมณ์ของคุณนะ อ่ะ ต้อง ต้องบอกตัวเองว่ามีสติหรือเปล่านะ ไม่ใช่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราคิดทบทวนมาดีละ เรารู้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ คือด้วยความว่าคนที่คบกันมาเนาะ เป็นแฟนกันนะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะรู้แหละว่าเขาเป็นยังไง ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นสัญญาณให้คุณรู้สึกว่าเขาแปลกๆไปหรืออะไรเงี้ย คุณก็อาจจะรู้ได้ว่ามันเป็นทรายหรือมันมีอะไรที่บอกคุณเนาะว่ามันคืออะไร นะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการตัดสินใจของคุณค่ะ ถ้าเกิดใครความสัมพันธ์มีปัญหา คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ คุณอยากจะมีความสุข คุณเดินออกมาได้นะ คุณจะเข้มแข็งมากพอ แต่ถ้าเกิดใครอยากไปต่อ เปิ้ลก็จะบอกว่ามันก็สามารถเริ่มต้นใหม่กันได้ แต่ว่าคุณต้องเปิดใจพูดคุยกันเพื่อเคลียร์ใจนะ ส่วนใครที่ไม่ ไม่มีปัญหาเลย ก็จะบอกว่าคุณเอาเวลาไปคิดมากคิดเยอะในเรื่องการงาน ให้ระวังให้ balance ให้ดี เพราะว่าถ้าคุณไปทำงานเยอะ แล้วคุณไม่มีเวลาให้คู่ก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าคู่ไปทำงานเยอะแล้วไม่มีเวลาให้คุณ คุณก็จะน้อยใจนอยทะเลาะเบาะแว้งกันได้เหมือนกัน และอีกอันหนึ่งที่ให้ระวังคือระวังเรื่องสุขภาพค่ะ ไพ่เดทกับไพ่สิบดาบขึ้นมา เปิ้ลก็แนะนำนะว่าให้ work life balance นิดนึง บางทีมันก็ต้องแบบ คือโอเค มันอาจจะก้าวหน้าในเรื่องการงานก็จริง แต่ว่าถ้าทำงานมากเกินไป แล้วแบบมาทะเลาะเรื่องเครียดนู่นนี่นั่นอีก มันจะทำให้สุขภาพแย่เนอะ เพราะฉะนั้นให้รักษาสุขภาพด้วย ใครที่แบบอยากจะแก้เคล็ดก็ไปทำบุญโรงพยาบาล ทำบุญโลงศพแบบนี้ เอ่อ เสริมบารมี เสริมแบบ บุญให้กับตัวเองได้เนอะ ปีใหม่ก็ไปทำบุญโลงศพ ทำบุญโรงพยาบาล ช่วยเหลือผู้ป่วยแบบเนี้ย ก็จะดีเหมือนกัน ต่อมา Romance Angel ของคุณค่ะ ขึ้นมาว่า express your love แล้วก็ true love เห็นไหม คือ express your love แปลว่าคุณอะมีอะไรคุณก็มักจะเก็บ คุณไม่ค่อยแสดงออก คุณไม่ค่อยเคลียร์ แล้วมันก็จะทำให้ปัญหามันซุกอยู่ใต้พรมไพ่เลยแนะนำว่า express your love แปลว่าให้คุณพูดนะ ให้คุณ เคลียร์ใจกับเขา แต่ว่าเป็นการเคลียร์ใจแบบด้วยด้วยอารมณ์ความรักนึกออกปะไม่ใช่ประชดประชันหรือพูดด้วยเหตุด้วยผลเกินไป ขอให้คุณแสดงออกจากความรู้สึกจริงๆ หลายหลายคนนะที่มาดูดวงกับเปิ้ลอะมีปัญหาว่าจริงๆรักนะ แต่เวลาพูดไปชอบพูดในเชิงตรงข้ามนึกออกปะคือจริงๆอะแบบเป็นห่วงนะ แต่ว่าก็พูดในเชิงประชดประชันทำไมกลับดึกจัง แต่แทนที่จริงๆแล้วความจริงของคำพูดนั้นมันแปลว่า เราเป็นห่วงนะ เออกลับดึกก็แบบนอนไม่หลับก็ต้องรออะไรแบบนี้นึกออกปะคือให้พูดแบบละมุนละไมเป็นภาษารักเนาะเขาถึงบอกว่า express your love ไม่ใช่ express your word ธรรมดานึกออกปะให้เราแบบพูดจาด้วยภาษาดอกไม้แล้วมันจะดีนะ ความรักแท้ค่ะ รักครั้งนี้ของคุณอาจจะเป็นรักแท้นะ ความรักแท้ของคุณคือ มันต้องมีอุปสรรคแหละ มันก็ต้องฝ่าฟันร่วมมือกันป้าหนึ่งบอกว่าถ้าใครมีปัญหานะ แล้วคุณรักกันมากพอ คุณจับมือกัน พูดคุยแก้ปัญหากัน คุณจะไปต่อได้ มันเป็นความรักที่สามารถแบบ เป็นแบบเป็นเนื้อคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเป็นรักแท้ของคุณของกันและกันอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าความรักเนี่ยพยายามมาหลายรอบมันไม่ดีขึ้นเขาไม่ปรับตัว คุณไม่ปรับตัวอยู่ด้วยกันยังไงไปเสียเวลามีแต่ปัญหา คุณสามารถจบความสัมพันธ์นะ ที่เปิ้ลบอกว่าคุณมีอำนาจ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเด็ดขาดพอที่คุณจะออกมา เพื่อไปตามหารักแท้ของคุณเอง คือแบบปีใหม่ละเดี๋ยวฉันไปหาความรักครั้งใหม่ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแบบดีกว่าแทนที่ถ้าอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเอออยู่แล้วเราซึมเศร้าอยู่แล้วเราไร้ค่าอยู่แล้วแบบเหมือนแบบมีอะไรก็ผิดตลอดเวลาแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เขาไม่แก้เลยมีแต่คุณที่ต้องปรับตัวเข้าหาอย่างเดียวอย่างเงี้ย ถ้าคุณเข้มแข็งมากพอเพิ่นก็เชื่อว่าคุณจะไปเจอรักแท้ที่ดีกว่านี้นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะชาวธาตุลมนะแล้วก็ Happy New Year ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะพบกันใหม่ปีหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ